ดวงไม่ดีนะขอบอก
ไอ้ยักษ์กูคนแรก
คุณลำดับสองครับผมเริ่มเกมมันเลย
เย้
แหม
โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะซึ้งเลยล่ะสิ
เขาว่าที่สี่นี้มักจะหล่อนะเว้ย
เชื่อกูไหมกูได้ชัวร์
คู่
กรรม <laughs> อยู่กับอีพี่กิฟต์ในดวงซวยอ่ะพ่อเนี่ย
Double 12
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
Double 6
มันจะมาเบิ้ลอะไรเยอะแยะเดี๋ยวตาย
11
โกบัก
สุดยอดเยี่ยมสุดยอดมาก
จะเบิ้ลอะไรนักหนาวะ
4 สำเร็จ
โอ้ยเออฟักเลย โยแม่งแดก
ไม่หลอก
ชั่ว
ทั้งหลอกทั้งรวย
3เชนการ
อ่ะเสร็จกูละมึง
ตาฉันละ 6
เอ้ย
6
ใครพิมพ์อะไรนักหนาวะ
พี่กิฟ
10
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงดังเลยเวลาเล่นอะ
หืมเป็นไงล่ะกู
ฉันละ 6
โอ้ความฝันพี่อะน้องแชมป์
นี่ครับ ผมจะไปซื้อบ้านเกิดพี่โยครับ จะซื้อบ้านเกิดพี่โย
อะไรวะแม่งเย็ดเข้
อืมไอโลเป็นไงล่ะซึ้งมาสิ
โอ้โหพี่กิฟ
บ้านหลังแรกของผมครับ
แม่ง
บ้าน
ไล่แผ่นดินอยู่
ฉันละ 8
พี่ครับผมได้บ้านเกิดพี่โยแล้ว
7 8
แหม แหมแหมแหม ปากจังวะปากจังวะ
เก้า
เอา
เงินเข้าเงินเข้า
ต้องลงทุนเอาเลยเอาแม่งเลย
เอาบ้านหาย ชะตาผมแล้ว
อีแชมป์
มันจะปิดเสียงไมค์ทำเพื่ออะไรฮะ
ก็จะพิมพ์ไง เอ้ยเดี๋ยวปิด document ก่อนค้างแล้วกู
เป็นไงล่ะลิสบอนกู
ลิสบอน
สอง
อ่า
สอง โอ้โห อีกแชมป์
12โยนเสาติดกันสามรอบลงเกาะเลยครับแม่ โยนเนี่ยหลุดเลย
เฮ้ยทำไมมันมีลูกเต่ามีเมฆอะไรบนหัว
ลากใหม่ครับพี่โย
ทำไมอะ
ไปเอาไหนมาวะ เฮ้ยมันไปเอาไหนมาลูกเต่าอะไรอย่างเงี้ย
เออตามผมละ
สอง ชะตาผมแล้ว
ทำไมผมลากพี่โยไม่ได้ ตอนนี้ใครเล่นในคอม
เยี่ยมมาก
เอิ่ม
โอ้ เล่นกันแบบนี้เลยเหรอ
โอ้บันไล
เล่นกันแบบ
เฮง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 
แชมป์อย่า ทำไมทำแบบนี้
ได้เหรอครับต้องเอาเลย
ชะตาผมแล้ว
ใครก็ได้ลากสกัดพี่โยหน่อย
<laughs> มีการเรื่องของมุง
ทำไมลากได้แต่พี่โยในคอม ทำไมลากพี่โยนี่ไม่ได้
ชะตาผมแล้ว สี่
ติดึงเอาไหม ซื้อไหม
แล้วแต่
ซื้อแม่งเลย
เอ๊ะ
เก้า ตายครับตาย ชะตาผมแล้ว เจ็ด
พี่กิฟลากพี่โยให้หน่อยได้ไหม
อืม
เจ็ด
ลากแล้ว
พระเอกมาแล้วอือ
อุ้ย
อือ
ยังโหดครับ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเสียเงินให้กูเลยแซ่
ลินเจอ
แชมป์เอาอะไรลิสบอนอะไรลอนดอนโอซาก้าอะไรมันเนี่ย
โอ้แม่ง
ติดติดกันอ้าว
อะไรวะ
เออเอาบัตรเซนนั่น
ทำไมผมนึกว่ามันจะลาก
ทำร้ายจิตใจกูจัง
เออซื้อบ้านสาซื้อบ้านสา
เออ น้องแชมป์เดี๋ยวนี้ร้าย
ไปจ่ายตังค์เลยมึง
โอ้โหกูละเครียดเบย
เจ๊ เจ๊ลอนดอนลอนดอนลอนดอน
เช็ดกัน
เอเลี่ยนเมืองครับ
ตัด ว่าแล้ว
อย่านะมึงอย่านะ
กูว่า
สองเมืองเนี่ยแหม่สวยงาม
เอือ อ่ะออก
เขาบอกว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นถึงตัว
แหมอย่าเอาเรื่องส่วนตัวมารวมกับเกมสิจ้าอีก
อุ้ยตังค์ไม่มีซื้อให้หนึ่งหลัง
พี่กิฟต์เขาถามน้องฟิล์มแล้วนะฟิล์มบอกไม่ได้ไปบอกแม่อะไรเลยไม่เคยบอกใครเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้อัดวิดีโออยู่ไอ้เหี้ย
กูต้องได้รอบนี้ เย้
เอ๊ะ
เย้
แน่
ประวัติศาสตร์แล้ว
กูละภาคภูมิใจแทนมึงจริง
ไปลงยูเนสโกเลยนะแหม่
ได้ 400K
เกมเศรษฐีแม่งเป็นเกมที่เล่นแล้วนานนาน จะตาย
อ้าวกูละเครียดจุงเบย
ซื้อเลยซื้อเลยเออเยี่ยมเยี่ยมเอาซื้อบ้านซื้อบ้าน
ตังค์กูไม่มีแล้วเนี่ยจนเลยเนี่ย
พี่กิฟทำไมวันนี้โหดนี่พี่กิฟ
ฮะ
ทำไมวันนี้
อีดอก โอ้ no โอ้ no
ดึงตึ๊ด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 
ไม่รู้เดี๋ยวถามครูมัน
อืมอืมอืม
ไม่รู้เลยสักอย่างนะไม่ซิง
จิ๊บจ๋าเอาเมืองอะไรดี
มีตัว
มันถึงจะรับ
เหลือตู
ได้ โอเค
งานแนะนำปักกิ่งเพื่อน
อะไร
โอ้อย่างนี้สิเพื่อนกันมันต้องอย่างนี้แหละ
เออมึงเอาเลยปักกิ่งโอ้โห ปักกิ่งพ่อนู่นไอ้สัตว์
อยากตาย อยากตาย
โอ้โห ยืมยืมงานนี้มียืม
อย่ายืมนะจ้าตึ๊ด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 
แชมพูคุง
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ซึ้งมาสิ
กูละเครียดจุงเบย
ทำไมรอบนี้ผมดวงไม่ดีเลย
เมื่อกี้แชมป์บอกว่าอะไรนะทำไมโหดอีกอะ
ใครพูด
เมื่อวานผมรวยแค่ดี
ตังเข้าแต่พี่กิฟว่ะ
พี่กิฟรวยไง
แม่พาหนูไปซื้อหวยเลยวันนี้รู้สึกดวงอาจจะไม่ดีอาจจะไม่ดีไม่มาละไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวดวงไม่ดี
ไปเลยปักกิ่งปักกิ่งโอลิมปิกสร้างที่ปักกิ่ง
นะคือว่า
มึงอย่านะ
เอาโอลิมปิกเป็น
มึงอย่านะ
เดี๋ยวมึงดูนะใครมาดูถูกโซกูมึงเจอกูแน่
นี่เดี๋ยว
เสี่ยงโคตรใหญ่อะ
เอางี้ดีกว่ากูจะแย่งปักกิ่งมึงเป็นเมืองที่กูรักที่สุดในโลกตั้งแต่รอบนั้นละกูไม่ได้ปักกิ่ง รอบ
ทราบทราบทราบอย่านะมึงอย่านะมึง
ต้องได้
โอ้โหเดี๋ยวมึงเจอกูรถถังฝั่งโทนน้อย
ไอ้กูตีแล้วไอ้
ว่า แล้ว
กูเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจ๊สั่งสร้างให้สั่งให้
ค่ะค่ะ
เย็ดโด
แฮะ
เจ็บนิดนิด
โอ้ยอยากได้ทับทิมจัง
กูละเครียดจุกเบย
น่ารักดี มันยืนอยู่เฉยแล้วผมมันก็ปัดไปปัดมามันน่ารักดีอะทับทิมอะ
รอดกลับไปถึงจุดเริ่มต้นวิดพื้นสามที
โอ้ไม่ แลนด์มาร์ค no shit
เอิ่มบายโย
กูเฮียอะไร
มีคนมาตกนิวยอร์กแล้ว
โอ้ no
แล้ว
ปารีสเจ๊เอาปารีสให้ได้
เฮ้ยเช็คเลยเช็คปารีสแม่ง
ปารีสผม
อะไรเนี่ยพี่กิฟต์อะไรมึงเนี่ย
ปักกิ่งกูได้แล้วปักกิ่งเย็ด
กีฟเวอร์
กูว่างานนี้กูจะต้อง
โอ้โหแม่งเช็คยากเลยกู
ซื้อเลยแชมป์แชมป์เอาอีกเย็ดโด
ไว้ล้านหนึ่งล้านกว่า
ไม่เป็นไรเจ๊เดี๋ยวได้นางฟ้ามาก็คุ้มเองเลย
จัดที่ไหนดี
จัดที่โซ
เอิ่มเอาจริงนะ
โซพ่อเนี่ย
เอาอะไรดีวะ
เจ๊ก็ไปมาดริดดิ
เออ จัดให้